พาคุณผู้ชมนะครับมาดู Denza B8 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเพิ่งจะเปิดตัวในประเทศจีนนะครับไม่นานเลยนะครับ เอามาโชว์ตัวในงานครั้งที่บูธเดนซ่าเนาะโลโก้แบบนี้นะครับเมืองจีนเขาจะมีตัวเบานะครับเบาไฟครับอันนี้ก็คือใหญ่กว่าเบาไฟนะครับเป็นเบา8นะฮะตัวรถเนี่ยน่าจะเป็นตัว PHEV นะครับเทคโนโลยี DMI นะฮะมีแบตเตอรี่นะครับประมาณสัก 36 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเขาบอกว่าเคลมวิ่งโหมด EV เนี่ยประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ติดตั้งเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ 2 ตัวนะครับหน้าหลังนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็รองรับในเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็มอเตอร์หน้าหลังเนี่ยเข้าใจว่ารวมกันตัวเลขที่เขาบอกที่ต่างประเทศประมาณสัก 700 กิโลวัตต์นะครับ ก็ไปเทียบเคียงเป็นกำลังเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็จะมีนะฮะเรดาร์กล้องรอบคันนะครับ น่าจะมีเทคโนโลยีที่เป็นแบบเรดาร์ด้วยด้านบนหลังคาเห็นไหมครับ จะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็มีกล้องนะฮะที่เอาไว้จับเส้นถนนต่างๆ รูปโฉมโดยรวมของตัวรถเนี่ยจะดูคันใหญ่แข็งแกร่งบึกบึนนะครับ แต่ว่าแฝงความ luxury เมื่อเทียบกับตัว Bao 5นะครับ ด้วยกระจังหน้าที่เป็นแบบปิดทึบนะครับ มีช่องอากาศด้านล่างนะครับ ทึบด้านบนนะ แล้วก็มีแนวไฟ Daytime Running Light นะครับนี่ฮะเป็น LED Light Bar รับกับบริเวณของ LED ที่ โคมไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ ส่องสว่างค่อนข้างที่จะ น่าจะสว่างจัดๆเลยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เนาะ นี่ หน้าตาดีนะครับ หน้าตาดีเลย เอ๊ะตัวนี้มันอะไรเนี่ย โอ้โห อยากรู้มากนะครับ ข้อมูลยังไม่มีเนาะ นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ มาพร้อมกับระบบ คีย์การ์ดนะครับเป็นการปลดล็อก โอ้โห กล้องเต็มเลยอ่ะ นี่ กล้องที่ด้านข้างของกระจกนะครับที่ ก้านของกระจกมองข้างนะครับ แล้วยังมีกล้องที่ปลายของกระจก ไว้สำหรับมองด้านข้างตัวรถ นะครับ และยังมีกล้องที่แก้มข้างนะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับ ล้ำมากตัวนี้นะครับ เป็นเกรดพรีเมียมของค่ายเขาเหมือนกันนะครับ ดูด้านในครับ โอ้โห คือใหญ่แบบว่าเหมือนพวก Land Cruiser เนาะตัวเนี้ยได้หรูเลยนะครับ ได้หรูคันใหญ่นะครับ กระจก ตัดแสงออโต้แล้วก็แสดงภาพทางด้านหลังด้วยนะครับ มีกล้องทางด้านหลังเนาะ พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift ให้นะครับ มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่เนี่ยฮะ มี Eco Normal Sport 3 โหมดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Terrain Manage นะครับ ปรับ ระบบการขับขี่เนี่ยตามสภาพถนนต่างๆนะครับ เช่น Mountain นะครับ Rock นะครับ ทางที่เป็นแบบกรวดหินนะฮะ Mountain ก็ทางขึ้นเขานะครับไต่เนินชันอะไรแบบนี้นะครับ มีทางเปียกลื่นอย่างเช่นหิมะนะครับ Snow นะครับ แล้วก็ทางทรายนะครับ Sand นะครับ มี Muddy นี่ก็คือทางโคลนเนาะ โอ้นะครับ หลากหลายโหมดเนาะ พวงมาลัยปรับ ไฟฟ้านะครับนี่ฮะ ปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกไฟฟ้า เปิดประตูตรงนี้ฮะ กดปุ่ม นี่ ลำโพงเดวิเลตนะครับ แล้วก็แผงข้างประตูเนี่ยบุนุ่มมานะครับ มีวัสดุที่เป็นแบบ เหมือน ออกเป็นการแบบเรืองแสงหรือว่าอาจจะมี LED ด้านในนี่ผมไม่แน่ใจแต่นี่ฮะมันเปลี่ยนสีได้อ่ะเป็น LED ด้านในแหละ นะฮะหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ โอ้โหใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก เกิน 15 นิ้วแน่นอน ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไฟฟ้า นะฮะแล้วก็สวิตช์ในการ ปรับโหมดนะครับ EV HEV ไฟฉุกเฉินนะครับ ก็มี diff lock นะครับทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ diff lock ทางด้านหลังนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย อันนี้ก็ปรับช่วงล่างได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับ volume นะครับ เครื่องเสียงนะฮะ แล้วก็ด้านในนะครับมี กล่องนะครับเป็นทำความเย็นนะครับ เก็บอุณหภูมิได้เนาะ นี่เข้าใจว่า ปรับได้นะครับ Wireless Charge นะครับ รองรับกำลังไฟเนี่ย สูงสุดนะครับ 50 วัตต์ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มาตรวัดเรือนไมล์ครับ โอ้โห เป็นดิจิตอลนะครับ เป็น full digital อันนี้ล้ำมากเอ้ยดูดิ นี่ออกแบบให้แดชบอร์ดเป็นที่จับด้วยนะ กระชับมือเลยนะครับ นี่ มีระบบ Detect สายตานะครับ นี่ แล้วก็มีหน้าจอนะครับที่ยิงขึ้นที่กระจกนะครับ Head Up Display หลังคาเป็น Panoramic Sunroof ทั้งหมดนะครับ และตัวนี้มีจอด้วย นี่ 3 จอไปเลยนะครับสำหรับแดชบอร์ดนะครับ 1 2 3 นี่ นะครับ ฟังก์ชันมีเกมให้เล่นด้วย ตรงนี้ครับ กล่องเก็บของนะครับ มีงานกำมะหยี่มาให้นะฮะ นี่ครับหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยก็สามารถปรับอุณหภูมินะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนาะนี่เลื่อนเอาลื่นๆเลยครับหน้าจอ แล้วก็ปรับแรงลมนะฮะ หน้าจอ home นี่นะครับเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับเปลี่ยน หน้าจอ นะครับรูปหน้าจอเนาะ นี่ครับกล้องครับมี ถ่ายรูปไปด้วยนะครับแล้วก็เลือกความละเอียดได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือ ภาพนิ่งนะฮะว่าต้องการ 1080 นะครับหรือว่า 720p เนาะ นี่ ไม่มีใครถ่ายเหรอมีแค่เราเหรอ delete ไป มีแค่เราจริงด้วย นี่ ตาไปยืนข้างหน้าดิ ใจ มันเริ่มมีอาการเนี่ยเขาชอบเล่นกันไง แต่เขาอันนั้นเขากล้องหลังไง
เอากล้องหลังนะ
อันนี้เรากล้องหน้า นี่ แล้วก็ มีอะไรอีก ตั้งค่าอะไรได้บ้างเอ่ย Set up นี่ Energy นะครับการไหลเวียนพลังงานการใช้พลังงานต่างๆนะครับ Driving การเชื่อมต่อนะครับ นี่จอนี่ก็จอเหมือนกันโอ้โห บึมบัมเว้ยบึมบัมเว้ย นะอู้นี่ USB Type C 2ตำแหน่งที่ด้านข้างนี่เป็นไง บอไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ คอนโซล มี USB เป็น power outlet ให้นะครับ นี่ช่องแอร์อยู่นี่ อันนี้เป็นที่จับนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองนั่ง เบาะแถว2หน่อยเบาะแถวที่2นะครับก็ โอ้ เบาะใหญ่นะครับเอนได้เยอะเป็นการปรับเอนไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับ พนักเอนเนาะ แล้วก็เลื่อนได้เลื่อนไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ฮะถ้าเลื่อนสุดครับ พื้นที่วางขาครับดูครับ อาจจะดูแกลบตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้อึดอัดเนาะ Headroom นี่คือโปร่งมากนะครับช่องแอร์อยู่นี่นะครับแล้วดูงานนะ ชิ้นงานดีมากนะครับในเรื่องของการตกแต่งต่างๆเป็นหนังกลับด้วยนะครับบริเวณเพดานทั้งหมดเนาะแล้วก็ตัวที่เท้าแขนนะครับก็จะเป็นมีกล่องเก็บของให้นะครับมีที่วางแก้วให้2ตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับเรื่องของเบาะระบายอากาศนะครับเครื่องเสียงแล้วก็เรื่องของระบบปรับอากาศนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีเบาะ แถวที่3นะครับน่าจะเป็นการปรับแบบพับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มีช่องวางแก้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเปิดด้านหลังให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับด้านท้ายโอ้โห ดูดิ ยางอะไหล่นะครับ อักษร DMO นะฮะ เขาทำมาเป็นเหมือนแบบเป็น powder coat ด้วยนะตัวอักษรนะ ครับนี่ชิ้นงานใหญ่บึ้มบั้ม แล้วดูฮะเปิดครับ นี่ เปิดได้90องศานะครับ อันนี้พับได้เป็นไฟฟ้ามีสวิตช์อยู่นี่เห็นไหมแล้วงานสวิตช์เนี่ยยังมีการแบบทำมาเป็นสีมันวาวนะไม่ได้เป็นแค่งานพลาสติกเฉยๆนะครับนี่เราสามารถเลื่อนสวิตช์ตรงนี้เพื่อที่จะ เอนเบาะได้ สำหรับคนที่นั่งเบาะแถวที่3นะครับ นี่ เอนได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ น่าจะเป็นพวก อุปกรณ์เอาไว้สำหรับ service ตัวรถนะครับเนี่ยประแจอะไร มี power outlet ให้ 12 โวลต์นะครับมี อันนี้น่าจะเป็นปลั๊กนะครับ นี่ ดูสี belt ดินะ ไม่ธรรมดานะ เอาเรื่องเอาเรื่องเนี่ย บึมบั่มมาก อันนี้เป็นสลิงไว้สำหรับดึงปลดล็อกจากทางด้านใน อ้าวปิดไม่ได้เลยทีนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเปิดออกมาก็จะเป็นไอ้ไม้ที่เอาไปตั้งสามเหลี่ยมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ที่เหน็บของนะ ประตูหนักนะครับแต่ว่ามีโช้คผ่อนแรงให้ นี่ยาง มิชลินนะครับ เซ็นเซอร์ท้าย นี่ไฟท้าย LED เป็นตัว C ด้วยเห็นปะ โหไฟท้ายชัดมาก อันนี้เป็นจุดชาร์จนะครับ เอ้ยไม่ใช่ถังน้ำมันสิ อันนี้เป็นถังน้ำมัน นี่ อยู่ฝั่งนี้นะครับจุดชาร์จน่าจะอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ยางนะครับเป็น มิชลิน Pilot Sport EV นะครับนี่ 275 50 R21 นะครับโอ้โหล้อนี่ล้อ21ยังไม่รู้สึกว่ามันใหญ่เลยอ่ะเพราะว่า body มันใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวไปดูจุดชาร์จนะครับ มีไฟด้วยนะเป็นแถบสถานะนะครับ นี่จุดชาร์จนะครับ ออกแบบให้มันแบบซุ้มนี่มันมีคิ้วในตัวเนาะ ดีไซน์ใช้ได้เลยดีไซน์ มี detail ดิ นะครับคันใหญ่มากดูดิ ข้างบนมี rack หลังคาเป็นอลูมิเนียมพ่นสีมาให้ ใหญ่มากสูงมาก ประตูนี่เป็นประตูดูดด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ สองข้างเลยไหม ทั้งซ้ายเอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลยไหม เหมือนกัน นะครับช่วงล่างผมเข้าใจว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นถุงลมไหมนะ ขอดูหน่อย ช่วงล่าง เป็นปีกนก นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นถุงลมด้วยหรือเปล่าเนาะมันมองยากเหมือนกัน นี่ เป็นโช้คนะครับดึงสลัก2ครั้งนะครับนี่ฮะ DMO ครับเทคโนโลยีของเขา เป็นขุมพลังไฮบริดนะฮะไฮบริด นี่ DMO ปิด